SEMICONDUCTOR กำลังขาดแคลนทั่วโลก แต่อุตสาหกรรม SEMICONDUCTOR กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วอย่างน้อยอีก สิบ ปีข้างหน้า เรามารู้จักอุตสาหกรรม SEMICONDUCTOR กัน ชิปมีกี่ประเภท ลูกค้าอยู่ตรงไหน และโอกาสในการลงทุนอยู่ในธุรกิจกลุ่มไหนของ SEMICONDUCTOR เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมทีนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยบอกโอ้โห SEMICONDUCTOR เนี่ยจะเป็นอุตสาหกรรมที่หลายๆคนอยากจะเข้าไปลงทุน และผมก็ทำอุตสาหกรรม SEMICONDUCTOR เนี่ยในหุ้นบางตัวนะก็อย่างเช่น เอ เอส เอ็ม แอล เอยหรือว่าหลายๆคนก็รู้จักไต้หวัน SEMICONDUCTOR อ่าเดี๋ยวผมจะทำให้ในอนาคตนะครับ เพราะว่าเป็นตัวนึงที่ผมสนใจเหมือนกัน แล้วอย่างที่หลายๆคนทราบโอ้โห ธุรกิจเกี่ยวกับ SEMICONDUCTOR เนี่ยขายดียอดขายกำไรพุ่งเอยอยากจะลงทุนข่าวก็มาว่าพอ SEMICONDUCTOR ขาดแคลนเนี่ยทำให้อุตสาหกรรมรถยนต์ อุตสาหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้า หรือแม้แต่เกมคอนโซลอย่าง PlayStation ไฟว์ เนี่ย ขาดตลาดไม่สามารถผลิตได้ นี่แหละครับก็คือโอกาสในการลงทุนจริงๆ แต่ผมบอกเลยโอ้โห พอผมเข้าไปอ่านนะครับ ใช้เวลาในการอ่านนานมากๆ เพราะเป็นอุตสาหกรรมที่มีความโหซับซ้อนสูง แล้วก็เข้าใจยากมากๆนะครับ ก็เลยขอโทษจริงๆครับที่คลิปหายไป แต่ผมเนี่ย นำ paper ที่เด็ดๆเนี่ยแล้วก็สรุปมาให้เพื่อนๆฟังแล้วครับ โดยที่ข้อมูลทั้งหมดนี้นะครับ ผมจะเอาข้อมูลมาจาก บทวิเคราะห์จากสมาคม ซี เอฟ เอ นะครับ แล้วก็บทวิเคราะห์จาก McKinsey แล้วก็ Deloitte นะครับ เป็นสามบทวิจัยหลักที่ผมจะเอามาให้ฟังนะ แต่ว่าต้องบอกครับว่าเป็นสรุปนะ แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับ อยากจะได้ข้อมูลเชิงลึกจริงๆ บริษัทไหนผลิตชิปประเภทไหน ชิปประเภทไหนแตกต่างกันอย่างไร ซี พี ยู จี พี ยู เอ เอส ไอ ซี แตกต่างกันอย่างไร ผมขออนุญาตต้องเป็นวงในนะครับ เพราะว่าโอ้โหข้อมูลค่อนข้างจะลึกแล้วก็เยอะมากๆ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาบทวิเคราะห์เนี่ยมาโชว์ด้วย เท่านั้นไม่พอครับ บทวิเคราะห์ที่ผมพูดไปนะ ผมจะ ให้ paper ประมาณ สองถึงสาม อันที่สรุปรายละเอียดที่ดีๆเนี่ยทำให้อ่านแล้วก็เข้าใจได้ง่ายขึ้น รวมไปถึงนะครับ บอกชื่อบริษัทบอกประเทศต่างๆมาด้วยนะครับ ว่าบริษัทนั้นอยู่ในประเทศอะไรทำชิปประเภทไหนนะครับ ก็ใครสนใจก็ขอเชิญในห้องเรียนพิเศษ YouTube นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ย ภาพที่เราเห็นวันนี้ ผมบอกเลยครับว่าเป็นภาพลวงตา ถ้าเราพูดถึงอุตสาหกรรม SEMICONDUCTOR ลองย้อนกลับไปนะครับ ประมาณสักสิบปีก่อน บอกเลยว่าอุตสาหกรรม SEMICONDUCTOR หรือว่าผลิตชิปต่างๆเนี่ยไม่ค่อยมีคนสนใจ เพราะเป็นอุตสาหกรรมที่ตะวันตกดิน หลายๆธุรกิจกำลังจะตาย เมื่อก่อนลองนึกดูนะครับ เครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งมีชิปเซ็ตกี่ตัวกันเชียว แล้วเท่านั้นไม่พอครับ สัดส่วนนะครับ ยกตัวอย่างเช่น คอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องราคาหนึ่งร้อยบาทนะ ราคาชิปเซ็ตหรือมูลค่าชิปเซ็ตในเครื่องเนี่ยอาจจะอยู่แค่ประมาณ สิบถึงยี่สิบ บาท และการพัฒนาของชิปเซ็ตนะครับ หรือ SEMICONDUCTOR ต่างๆ ก็ไปไม่ถึงไหนสักที แม้ว่าเราจะเห็นนะครับว่าโอ้โหการเก็บข้อมูลเนี่ยมีขนาดเล็กลงเรื่อยๆ สามารถเก็บข้อมูลได้เยอะขึ้นเรื่อย ยกตัวอย่างเมื่อก่อนโห floppy disk นะครับ อันเบลเลอร์เลย เดี๋ยวนี้ทำได้อันเดียวเนี่ยเก็บได้เป็นเทราไบต์ หรือการประมวลผลของคอมพิวเตอร์เนี่ยเราเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าเร็วขึ้นมากๆ แต่เราสังเกตดูไหมครับว่า ถ้าเทียบกันแล้วนะ ราคาที่เราจ่ายต่อความสามารถในการเก็บข้อมูล หรือการประมวลผลเนี่ยต่ำลงเรื่อยๆ นั่นทำให้อุตสาหกรรม SEMICONDUCTOR เนี่ยตกอยู่ในสภาวะยากลำบากมาหลายปีครับ เกิดการควบรวมเอ่ยเกิดการล้มหายตายจากต่างๆเอ่ยเพราะอุตสาหกรรมไม่ได้มีการพัฒนาหรือว่าพัฒนาไปยังเชิงเดี่ยวครับ ไม่มีการก้าวกระโดด ไม่มีการเติบโตสักที จึงทำให้อุตสาหกรรมเนี่ยไม่เคยเป็นที่น่าสนใจของนักลงทุน แต่พอประมาณ สิบ ปีที่ผ่านมา ภาพของอุตสาหกรรม SEMICONDUCTOR เริ่มเปลี่ยนไป เทคโนโลยีพื้นฐานการลงทุนใน อาร์ แอนด์ ดี เนี่ยเริ่มมีมากขึ้น และอุตสาหกรรมใหม่ๆครับที่เกี่ยวข้องกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ SEMICONDUCTOR ต่างๆเนี่ยได้เพิ่มสูงมากขึ้น ยกตัวอย่างง่ายๆเลยครับ ในอดีตนะครับ ถ้าพูดถึง SEMICONDUCTOR ทุกคนต้องคิดเหมือนผมก็คือ Intel ในสมัยนั้นเนี่ย ทุกคนต้องมี พี ซี หรือว่าคอมพิวเตอร์ส่วนตัวเนี่ยอยู่ที่บ้านที่เป็นกล่องอะครับอ่าที่เป็นเคสแล้วก็มี ซี พี ยู อยู่ข้างในข้างในของดีต้อง Intel ถูกไหมครับ แต่เมื่อเทคโนโลยีพัฒนามากขึ้นนะครับ รูปแบบความต้องการก็เปลี่ยนไปคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลจากเป็นตัวของ พี ซี ตั้งโต๊ะอยู่บ้านเครื่องใหญ่ กลายเป็นโน้ตบุ๊ก กลายเป็น iPad และปัจจุบันเนี่ยเป็นโทรศัพท์มือถือ และการเข้ามาของมือถือนะครับที่มาเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตคนทั่วโลก ทุกคนส่วนใหญ่มีมือถือติดตัว ซึ่งเมื่อเทียบกับเมื่อก่อนโหจะมีไม่กี่คนหรอกครับที่มีคอมพิวเตอร์อยู่ที่บ้าน เรียกได้ว่าครอบครัวละเครื่องสองเครื่องเนี่ยก็เต็มที่แล้ว กลายเป็นว่าความต้องการ SEMICONDUCTOR เพิ่มสูงขึ้น บริษัทอย่าง อาร์ม เลยเกิดขึ้นมาได้ และเท่านั้นไม่พอครับการมาของคริปโตเคอเรนซี ก็เป็นความต้องการ SEMICONDUCTOR แบบใหม่ การประมวลผลหรือว่าการขุดนะครับโดยใช้ จี พี ยู เนี่ยหรือว่าการ์ดจอเนี่ยก็นิยมขึ้นมาเรื่อยๆ จนทำให้บริษัท NVIDIA นะครับกลายเป็นผู้นำของบริษัทเทคแทนที่ Intel ไป นั่นแปลว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วเนี่ยความต้องการของอุตสาหกรรมเนี่ยหรือว่าลูกค้าปลายทางเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆสำหรับอุตสาหกรรมนี้ แต่อย่าลืมนะครับว่าอุตสาหกรรมนี้เป็นอุตสาหกรรมที่แข่งขันกันอย่างสูงมากอยู่แล้ว และแม้ว่านะครับเมื่อเทียบกับอุตสาหกรรมอื่นๆแล้วเนี่ยต้องถือได้ว่าอุตสาหกรรม SEMICONDUCTOR มีบริษัทที่เกี่ยวข้องทั่วโลกเนี่ยจำนวนไม่เยอะ แล้วก็มีการกระจุกตัวของกลุ่มลูกค้าด้วยครับ และที่สำคัญอีกอย่างนะครับรูปแบบเฉพาะของอุตสาหกรรม SEMICONDUCTOR คือ ต้องใช้เทคโนโลยีขั้นสูงมากๆ เพราะฉะนั้นนะครับมันมีการกระจายตัวของเทคโนโลยีเนี่ยในรูปแบบต่างๆใน supply chain นะครับไม่ว่าจะเป็นการคิดค้นการผลิตให้เกิด economy of scale การออกแบบต่างๆ หรือแม้แต่การผลิตเครื่องเนี่ยกระจายกันไปทั่วโลก นี่คือภาพที่เกิดขึ้น ดังนั้นนะครับเมื่อเกิด trade war ขึ้น เมื่อเกิดสงครามการค้าขึ้น เกิดการแบนสินค้า ห้ามซื้อชิปจากคนนู้นนะ ห้ามสั่งของจากจีน ห้ามจีนซื้อเครื่องทำให้อุตสาหกรรมเกี่ยวกับ SEMICONDUCTOR นะครับ เปลี่ยนแปลงไปอีกครั้งทำไมผมถึงกล้าพูดอย่างนี้ อย่างที่บอกเลยครับว่าประเทศจีนเนี่ยโอ้โหหลายคนบอกเป็นประเทศไฮเทคและมีการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆต่างๆ มากมาย แต่ประเทศจีนก็บอกเลยครับว่าจุดอ่อนของประเทศจีนอย่างหนึ่งเลยก็คือเรื่อง SEMICONDUCTOR นี่เอง เพราะเนี่ยครับ มันเป็นโอกาสจริงๆ และจากข้อมูลนะครับ ในบางปีนะครับ ประเทศจีนเนี่ยนำเข้า SEMICONDUCTOR เนี่ยมีมูลค่าสูงกว่านำเข้าน้ำมันของทั้งประเทศอีกนะครับ แปลว่าโอ้โหเนี่ยหัวใจของการพัฒนาเทคโนโลยีจีนเนี่ยอยู่ที่ SEMICONDUCTOR เลย ผมจึงอยากเอามาเล่าให้ฟังครับว่าเฮ้ยอุตสาหกรรม SEMICONDUCTOR เป็นอย่างไรบ้าง ก็เริ่มแรกกันเลยนะครับ ง่ายๆเลยนะก็คือ ในอุตสาหกรรม SEMICONDUCTOR หรือว่า supply chain นะครับ ก็เริ่มจากคนหนึ่งนะที่ วิจัยคิดค้นมาว่าโอ้ SEMICONDUCTOR อย่างไหนดี จะออกแบบอย่างไหนให้คำนวณเร็ว มีรูปแบบเฉพาะเจาะจง มาถึงบริษัทที่ทำเครื่องอ่าเหมือนกับ โอ้เหมือน เอ เอส เอ็ม แอล ครับทำเครื่องให้บริษัทอื่น ให้บริษัทไต้หวัน SEMICONDUCTOR เนี่ยไปผลิตไปรับจ้างผลิตอีกทีนึง แล้วก็มาถึงบริษัทรับจ้างผลิตนั่นเองครับ หรือว่าบริษัทที่เราเรียกติดปากว่าบริษัท SEMICONDUCTOR พอได้ชิปออกมาแล้วปุ๊บ ได้ SEMICONDUCTOR ออกมาแล้วปุ๊บ ก็ต้องเอา SEMICONDUCTOR นะครับ ไปเขาเรียกว่าประกอบร่างหรือว่า assembly ประกอบเป็นชิ้นส่วนเป็น พี ซี บี ที่เหมือนกับเป็นบอร์ดนะครับที่เราเห็นอ่ะมี chipset เยอะๆนะ แล้วก็ไปยังที่สุดท้ายก็คือประกอบเป็น device หรือประกอบเป็นอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็น พี ซี ไม่ว่าจะเป็นแล็ปท็อปหรือแม้แต่เป็นมือถือของเราได้เลยครับ นี่แหละครับก็คือ supply chain ของอุตสาหกรรม SEMICONDUCTOR แล้วก็จะมีศัพท์ครับหลายๆคนก็โอ้โห จะรู้สึกปวดหัวมากเลยเหมือนผมอะอะไรเนี่ย FABLESS ไอ ดี เอ็ม Fabrication คืออะไรครับ เดี๋ยวผมมาอธิบายให้ทีละตัวเลยครับ FABLESS ก็คือคนที่ออกแบบ Architecture นะครับ แต่ว่าไม่ผลิตเองนะ ให้เขาไปผลิตเถอะ ส่วนที่สองนะครับ ที่เป็นอุตสาหกรรม SEMICONDUCTOR ก็คือ Fabrication หรือว่า Foundry อย่างไต้หวัน SEMICONDUCTOR นะครับ รับจ้างผลิตอย่างเดียวครับ ไม่คิดค้นไม่ต้อง research อะไรมากมาย อาจจะ research ในกระบวนการที่ทำไงให้ผลิตได้ดีขึ้น แต่ไม่สนใจว่า โอ้โห chipset อย่างนี้ต้องออกแบบอย่างนี้มี architecture อย่างนี้ไม่รับจ้างผลิตอย่างเดียว แต่มีอย่างที่ สาม ครับที่เรียกว่า ไอ ดี เอ็ม Integrated Device Manufacturer แปลว่าบริษัทเหล่านี้เนี่ยทั้ง คิดค้นวิจัยและพัฒนาด้วย แล้วก็มีโรงงานในการผลิตชิปเองด้วยครับ อย่างเช่น Intel ตอนเนี้ยเริ่มแล้วครับว่าเออจะขยายกำลังการผลิตนะจะผลิตชิปเองแล้ว นี่นะครับก็คือบริษัทผลิต SEMICONDUCTOR สามแบบหลักๆ ที่ คนทั่วไปเนี่ยจะได้ยินนะครับ แล้วก็ศัพท์จะงงหน่อยนะ แล้วอีกอันหนึ่งครับที่น่าสนใจครับ พอเรามาพูดถึงการผลิต SEMICONDUCTOR ถูกครับ เราจะได้ยิน fab ขนาด สองร้อยมิลลิเมตร กับ fab ขนาด สามร้อยมิลลิเมตรอันเนี้ยผมก็เข้าใจผิดนะหลายคนบอกเฮ้ยขนาดเล็กเนี่ยแปลว่าเทคโนโลยีเนี่ยต้องใหม่ต้องดีสิ บอกกันเลยครับว่าถ้าใช้คำว่า fab ก็คือโรงงาน Fabrication เนี่ยผลิตขนาด สามร้อยมิลลิเมตรเนี่ยเป็นแบบนี้โรงงานที่ผลิตขนาดใหญ่กว่าเนี่ยจะเป็นโรงงานที่ทันสมัยกว่านะครับ เพราะว่าจะสามารถผลิตได้มากกว่าคำว่า สามร้อยมิลลิเมตรผมไม่ได้พูดผิดครับ ก็คือจานหรือว่าขนาดของเอ่อเวเฟอร์นั่นเองครับ การผลิต SEMICONDUCTOR นะครับที่ผมไปอ่านมานะก็คือเหมือนกับอ่าเป็นเวเฟอร์นะเป็นชั้นหนึ่งปุ๊บ ก็แกะสลักเรียบร้อยใช้เครื่องแกะสลักนะเคลือบปุ๊บทำหลายๆชั้นเนี่ยกลายเป็น SEMICONDUCTOR ที่มีประสิทธิภาพ แล้วถ้ายิ่งชั้นมากนะครับแปลว่าประสิทธิภาพในการคำนวณเนี่ยก็จะยิ่งดีขึ้นมากเลยครับ แต่อ้าวพี่ทีหลายๆคนบอกชิปต้องยิ่งเล็กยิ่งดีไม่ใช่เหรอพี่ทีขนาด เจ็ด นาโน ห้า นาโน อันนั้นหมายถึงผลึกครับที่อยู่ใน SEMICONDUCTOR นะครับไม่ใช่ขนาดของตัวชิปนะเพราะว่าชิปเนี่ยโอ้ถ้าเป็นไมโครเนี่ยหรือว่าขนาดเท่าเชื้อโรคเราก็มองไม่เห็นแล้วถูกไหมครับและกระบวนการผลิตเป็นแบบนี้ครับพอเวเฟอร์อันหนึงใช่ไหมครับก็จะมี SEMICONDUCTOR หลายๆอันเนี่ยอยู่ในนั้น แล้วพอเวเฟอร์ได้มาหนึ่งปุ๊บเขาจะหั่นเป็นชิ้นเล็กตึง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  ที่ ส่วนที่หั่นออกมานะครับเขาเรียกว่า die หรือว่าตัว SEMICONDUCTOR แต่ละตัวนั่นเอง แล้วนำตัว die เหล่านี้ครับหรือว่า SEMICONDUCTOR ไป test ดูว่าเฮ้ยประสิทธิภาพได้อย่างที่ต้องการหรือเปล่า ความเร็วได้หรือเปล่า การกินพลังงานต่างๆ อะไรต่างๆ ได้เร็วหรือเปล่า แล้วก็เอาไปเก็บ แล้วก็เตรียมส่งไปยัง assembly หรือว่าผู้ประกอบนั่นเองครับ เห็นไหมครับแปลว่าเฮ้ย ถ้าใครเนี่ยยิ่งเก่งนะ ผลิตเวเฟอร์ได้จานใหญ่ๆแปลว่าผลิตต่อครั้งก็จะได้จำนวน SEMICONDUCTOR ที่มากขึ้นนั่นเอง แต่ยังบอกนะครับว่าเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยเวเฟอร์ที่ไม่ใช่ซิลิคอนก็มาแล้วนะครับ เป็นพวก GaN นะครับ เป็นน่าจะเป็นแกนเลียมไนเตรตมั้งครับ ผมไม่แน่ใจนะ GaN นะครับ ลองไปศึกษาดูนะครับ แต่ว่าสำหรับผมมาลองไปศึกษาดูแล้วนะ ก็รู้สึกว่า น่าจะยังไม่ใช่เร็วๆนี้ ไม่ได้บอกว่ายังมาไม่ได้นะครับ แต่ว่ายังมี ความยากลำบากในการหาวัตถุดิบ หรือว่าความยากต่างในการผลิตใน mass production นั่นเองครับ และเรามาดูกันบ้างนะครับว่า ตัว SEMICONDUCTOR เนี่ยแบ่งเป็นประเภทหลักๆ อะไรบ้าง ผมขออนุญาตแบ่งประเภท SEMICONDUCTOR หลักๆ เป็น สี่ ประเภทนะครับหนึ่งเลยครับก็คือตัว Compute หรือตัว Logic นั่นเองครับ ตัวสำหรับประมวลผลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น ซี พี ยู จี พี ยู เอฟ พี จี เอ นะครับ พวกเนี้ยจะเป็นพวกสำหรับใช้ในการคำนวณทั้งนั้นเลย สองนะครับ Memory ก็คือตัวเก็บข้อมูลระยะเวลาสั้นๆ อย่างพวก SRAM DRAM นะครับ เพื่อเตรียมไปประมวลผล อย่างที่สามนะครับก็เป็น SEMICONDUCTOR ประเภท Storage ซึ่งใช้ในการเก็บข้อมูลต่างๆ นั่นเองนะครับ ก็จะใช้ SEMICONDUCTOR ประเภท NAND DRAM หรือแม้แต่ NVM นั่นเองครับและอย่างสุดท้ายครับ SEMICONDUCTOR ประเภท Networking Networking คือประเภทส่งสัญญาณไปส่งสัญญาณมาครับ ระหว่างมือถือต่อมือถือหรือแม้แต่ระบบบล็อกเชนต่างๆ นั่นเองนะครับ และ SEMICONDUCTOR ที่อยู่ในหมวดนี้นะครับ ก็ได้แต่ Radio Frequency หรือว่าตัวส่งคลื่นสัญญาณวิทยุนั่นเอง หรือแม้แต่ตัวขยายสัญญาณต่างๆนะครับ นี่นะครับก็คือประเภทของ SEMICONDUCTOR ที่ผมแบ่งมาให้เพื่อนๆดูนะ และการที่เราจะคว้าโอกาสในการลงทุนใน SEMICONDUCTOR ได้นะครับ เราต้องเลือกบริษัทที่มีลูกค้าอยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมที่กำลังเติบโตครับ ซึ่งการคาดการณ์จาก Deloitte นะครับในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ การใช้ SEMICONDUCTOR ในอุตสาหกรรม Data Processing Electronic พวกคลาวด์ต่างๆ เนี่ยอยู่ที่ สามสิบสี่จุดสอง ของการใช้ทั้งโลกนะครับ Communication Electronic อ่ะพวก Networking Blockchain ต่างๆ เนี่ยอยู่ที่ สามสิบ จุดสอง Consumer Electronic อยู่ที่ เก้าจุดสาม Automotive Electronic อยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นั่นแปลว่า โอ้โห ระบบช่วยขับอัจฉริยะ ระบบดูเลนเซนเซอร์ต่างๆนะครับ ก็มีการขยายตัวอย่างสูงเช่นเดียวกัน และอย่างสุดท้ายนะครับ Industrial Electronic อิเล็กทรอนิกส์ที่ใช้ในอุตสาหกรรมอาจจะเป็นพวก automation ต่างๆ ที่จะเริ่มเข้ามาใช้แล้วในอนาคตอันใกล้นะครับ และส่วนที่เหลือนะครับ ก็กระจายไปในอุตสาหกรรมที่เป็นอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับอวกาศเอ่ยกองทัพเอ่ยหรือแม้แต่การใช้งานทั่วๆไปนั่นเองครับ นี่แหละครับ ถ้าเราจะลงทุนในบริษัท SEMICONDUCTOR ครับ เราจำเป็นต้องหาบริษัทที่มีลูกค้าเป็นอุตสาหกรรมเหล่านี้ เพราะถ้าอุตสาหกรรมโต ลูกค้าของลูกค้าโต นั่นแปลว่าโอกาสในการที่บริษัทจะขาย SEMICONDUCTOR เนี่ย เพิ่มขึ้นมาก นั่นก็แปลว่าโอกาสที่บริษัทนะครับจะมียอดขายเพิ่มมากขึ้น บริษัทจะเติบโตขึ้นกำไรมากขึ้น ก็มีความเป็นไปได้สูงกว่าครับ และผมกล้าบอกเลยครับว่าณปัจจุบันนี้นะครับ เพิ่งเริ่มอยู่ในช่วงการเปลี่ยนแปลงของการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่สี่ และผมย้ำเหมือนเดิมเลยครับว่าเราเพิ่งเริ่มอยู่ในการเปลี่ยนแปลงไปสู่ อุตสาหกรรมดิจิทัล เทรนด์นี้นะครับยังอยู่อย่างน้อยอีก สิบ ปีในความคิดเห็นส่วนตัวของผม นี่นะครับก็คือโอกาสในการศึกษาอุตสาหกรรม SEMICONDUCTOR เพื่อหาโอกาสในการลงทุนเพิ่มผลตอบแทนขึ้นไปในอนาคต แต่อย่าลืมนะครับ ผมบอกแล้วว่าอันนี้เป็นแค่ให้เห็นภาพรวมของอุตสาหกรรม SEMICONDUCTOR เท่านั้น อยากให้เพื่อนๆนะครับลองไปหาหุ้นตัวที่สนใจ ลองไปประเมินมูลค่าดู ลองไปดูว่าจุดแข็งจุดอ่อนของธุรกิจเป็นอย่างไร ใครคือลูกค้ารายใหญ่ แนวโน้มของธุรกิจจะไปทางไหน อาจจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยเจอหุ้นในดวงใจตัวใหม่ๆก็ได้นะครับ ขอให้มีความสุขในการลงทุนนะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนชอบคลิปนี้นะครับ ผมรบกวนให้ช่วยกด subscribe ผมหน่อยนะครับที่ YouTube คุยการเงินกับที แล้วก็ Facebook คุยการเงินกับที แล้วตัวผมเองนะครับ ทุกวันอังคารสามทุ่ม ผมกับคุณคิม Property Live นะครับ จะมาสรุปข่าวเศรษฐกิจการลงทุนให้ฟัง แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะลงทุนอย่างเข้มข้น หรือว่าอยากจะมา discussion กันนะครับ ก็สามารถสมัครเข้ามาในห้องเรียนพิเศษได้เลยครับ เพราะอย่างน้อยทุกเดือนเดือนละครั้ง ผมจะมีซูมคุยมาถามตอบมาถกประเด็นมาคุยกันในเรื่องประเด็นที่น่าสนใจ และถ้ามีโอกาสนะครับ ผมจะเชิญคนเก่งๆ ซึ่งผมเนี่ยละเก่งกว่าผมในเรื่องนั้นๆเนี่ยเข้ามาให้ความรู้มาพูดคุยกับเพื่อนๆด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ขอเชิญนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ